สมัยอดีตกาลแผ่นดินลาวแยกออกเป็นสามราชธานี ได้แก่หลวงพระบาง เวียงจันทน์ และกะจำปาสัก อาณาจักรหลวงพระบางตั้งอยู่ทางภาคเหนือ อาณาจักรเวียงจันทน์ตั้งอยู่ภาคกลาง อาณาจักรจำปาสักตั้งอยู่ภาคใต้ของ สปป.ลาว หลังการเข้ามายึดครองของประเทศฝรั่งเศสได้รวมสามอาณาจักรเป็นประเทศเดียวกันคือ สปป.ลาว ต่อมาอีกระยะหนึ่ง ระบบกษัตริย์ก็ได้สิ้นจากแผ่นดินลาวด้วยระบอบการปกครอง ผู้ปกครองอาณาจักรจำปาสักเพิ่นจะได้อพยพลี้ภัยไปอยู่ประเทศที่สามแล้ว สิ่งที่หลงเหลือนั่นก็คือ เรือนของราชดนัยผู้ที่เคยครองนครจำปาสักบ่อนนี้ ยังหลงเหลือให้เฮาเบิ่งเป็นภาพประวัติศาสตร์อยู่ในเมืองจำปาสัก มื้อนี้สิพาไปเบิ่งเรือนของเพิ่น และก็บรรยากาศที่เงียบสงบภายในตัวเมืองจำปาสัก ในชั่วโมงเร่งด่วนหน้าเรือนราชดนัยของเพิ่น จำปาสักเป็นเมืองน้อยๆ อยู่ริมแม่น้ำโขงทางตอนใต้ของ สปป.ลาว จำปาสักบ่อนนี้เป็นเมืองน้อยๆ ที่เงียบสงบ เมืองจำปาสักบ่อนนี้บ่ขาดผู้คนที่จะเดินทางมาเยี่ยมมาเยือน เนื่องจากว่าเมืองจำปาสักมีมรดกทางวัฒนธรรม มีมรดกทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญนั่นก็คือปราสาทหินวัดภู ถนนหน้าเรือนราชดนัยของเจ้าบุญอุ้มและก็เจ้าบุญอ้อมในชั่วโมงเร่งด่วนมื้อหนึ่งที่เมืองจำปาสัก ข้าพเจ้าได้มีโอกาสไปยืนชมบรรยากาศอันเงียบสงบ อันสโลไลฟ์ นี่คือถนนสายหลักของเมืองจำปาสัก ซึ่งเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรม ถึงสิเป็นตอนเช้าในชั่วโมงเร่งด่วน คนก็บ่พลุกพล่าน การจราจรก็บ่คับคั่ง เหมือนเมืองท่องเที่ยวอื่นๆ ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่มีความสำคัญทางด้านการท่องเที่ยวใน สปป.ลาว ฝั่งตรงข้ามเรือนของเพิ่นเป็นเฮือนพักและก็ฮ้านอาหารชื่อว่าสุจิตรา ซึ่งเป็นญาติของเพิ่น เดินไปบ่กี่ก้าวก็ถึงริมแม่น้ำโขง ปัจจุบันเฮือนพักสุจิตรามีคนเวียดนามได้มาพักอาศัยอยู่ นี่คือเรือนราชดนัยเจ้าบุญอุ้ม ซึ่งเป็นพี่ชายของเจ้าบุญอ้อม ณ ที่เฮือนพักของเจ้าบุญอุ้มหลังนี้ในปัจจุบันมีคนพักอาศัยอยู่ การเดินทางไปของข้อยได้มีโอกาสได้เข้าไปพบ ได้เข้าไปพูดคุยกับเพิ่น เพิ่นบอกว่าเป็นหลานของเจ้าบุญอุ้ม ด้านหลังของเรือนราชดนัยเจ้าบุญอุ้มหลังนี้ เพิ่นได้ตั้งเป็นโรงงานผลิตน้ำแข็ง และก็ผลิตน้ำดื่ม เพื่อบริการและก็จำหน่ายให้คนท้องถิ่นอยู่ในเมืองจำปาสัก ฝั่งตรงข้ามที่ชื่อว่าเฮือนพักสุจิตรา แล้วก็ร้านอาหารสุจิตรา เพิ่นก็เป็นผู้ดูแล ซึ่งในอดีตนั้นข้าพเจ้าเคยมาพัก เคยมาใช้บริการร้านอาหารของเพิ่น พอกลับมามื้อนี้จึงฮู้ว่าเพิ่นเลิกกิจการแล้ว การเดินทางมายังจำปาสักของข้าพเจ้าในอดีตในสมัยก่อนหลายปีที่แล้วเคยมาพักอยู่ตรงนี้ เฮือนพักสุจิตรา แล้วก็เคยมากินอาหารอยู่ร้านนี้ แต่ปัจจุบันเพิ่นได้ปิดโตลงแล้ว เจ้าของเพิ่นอพยพย้ายไปอยู่ต่างประเทศ คนดูแลก็คือคนที่อาศัยอยู่ในเรือนราชดานัยที่เจ้าบุญอุ้ม ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้าม ในบริเวณนี้เพิ่นบอกว่ามีแต่ญาติพี่น้องกัน แล้วก็เพิ่นเป็นผู้ดูแล ส่วนเจ้าของเพิ่นตัวจริงเพิ่นอยู่ต่างประเทศกันทั้งเบิด ปัจจุบันเฮือนพักสุจิตรามีคนเวียดคนจีนเขามาเช่าพักอาศัยอยู่ บรรยากาศหน้าเรือนราชดานัยของเพิ่นแม่นชั่วโมงเร่งด่วนก็เงียบสงบจนน่าใจหาย ในเมืองจำปาสักบ่อนนี้มีที่พักมีโรงแรมมากมาย ศรีอำพรคือโรงแรมแห่งหนึ่งที่คนนิยมมาพักเมื่อเดินทางมายังจำปาสัก เรือนของเจ้าบุญอ้อม ตั้งอยู่ข้างๆกับเรือนของราชดานัยเจ้าบุญอุ้ม ทั้งสองหลังในปัจจุบันมีลูกหลานเพิ่นอาศัยอยู่ เฝ้าอยู่คอยดูแลบ้านคอยดูแลเรือน จำปาสักตั้งอยู่ทางภาคใต้ของสปป.ลาว ถ้าเดินทางจากประเทศไทย ให้เดินทางออกทางด่าน ตม. ช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี แขวงจำปาสักติดกับจังหวัดอุบลราชธานีของประเทศไทย ติดกับด่านช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ฝั่งลาวเอิ้นว่าด่านวังเต่า เมืองโพนทอง แขวงจำปาสัก ออกจากด่านชายแดนช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี มุ่งหน้าสู่นครปากเซ ซึ่งนครปากเซเป็นเมืองหลักเมืองเอกของแขวงจำปาสัก ที่เป็นศูนย์กลางความเจริญทุกๆด้าน จากด่านชายแดนช่องเม็กระยะทางประมาณ 40 กิโล ท่านก็จะถึงทางเลี้ยวขวาเพื่อจะเลี้ยวไปจำปาสัก จากสามแยกทางเลี้ยวตรงนี้ ถ้าท่านตรงไปก็จะไปข้ามสะพาน หรือขัวมิตรภาพลาวญี่ปุ่น ซึ่งข้ามแม่น้ำของหรือแม่น้ำโขงเมืองโพนทอง ข้ามไปยังเมืองปากเซ จากสามแยกบ่อนนี้เลี้ยวเข้ามาประมาณ 30 หลัก ก็จะได้พบกับเมืองจำปาสักที่มีความเงียบสงบ หลายคนอาจจะใช้คำเว้าถึงว่าเงียบจนหลอน เงียบจนตกใจ การขับรถมาเอง การนำรถมาเอง มีคลิปแยกไว้อย่างละเอียด รายละเอียดเป็นจั่งใด ใช้เอกสารหยังแหน่ สามารถซอกเบิ่งย้อนหลังได้ในช่อง การขับรถจากด่านช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี มายังจำปาสัก เฮาสิได้เจอด่านที่เก็บค่าธรรมเนียมค่าผ่านทางนั้นอยู่สามด่าน ด่านที่ 1 เส้นทางด่าน ตม. ไปยังเมืองปากเซ ด่านนี้จะได้จ่ายอยู่ 9,000 กีบ ส่วนด่านที่ 2 และ 3 เฮาเลี้ยวขวาเข้ามายังจำปาสักแล้ว เฮาจะได้จ่ายด่านละ 7,500 กีบ ถ้าท่านบ่มีเงินกีบอยู่ในมือจักกีบ ก็แลกอยู่ที่ด่านฝั่งไทยได้เลย มีคนท้องถิ่นจากฝั่งลาวเพิ่นข้ามไปให้บริการแลกเงินจากเงินบาทแลกเป็นเงินกีบ พร้อมกับให้บริการจำหน่ายซิมอินเทอร์เน็ตของลาว อัตราการแลกเปลี่ยนก็สูงกว่าธนาคาร ก็ถือว่าใช้ได้ การใช้ชีวิต วิถีชีวิตของคนท้องถิ่นเมืองจำปาสัก แบบบ่รีบร้อน แบบบ่เร่งร้อน เมืองจำปาสักบ่มีไฟแดงให้ติด บ่มีการจราจรที่คับคั่ง บ่มีความวุ่นวายของการจราจรบนท้องถนน แม้นถนนสายนี้จะเป็นถนนสายหลักอยู่กลางเมืองแล้วกะซ่าง จำปาสักเป็นที่ตั้งของวัดภูมรดกโลก ปราสาทหินวัดภูจำปาสัก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญ ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกให้เป็นแหล่งมรดกโลก เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมทางภาคใต้ของลาว พุทธศาสนิกชนบ่ว่าจะเป็นไทย เวียดนาม กัมพูเจีย รวมทั้งคนท้องถิ่นคนลาว นิยมเดินทางมากราบไหว้สักการะ กลางวันแม้นจะเป็นชั่วโมงเร่งด่วนก็ยังเงียบสงบขนาดนี้ ถ้าเป็นบรรยากาศกลางคืนสิส่ำใด ถึงกับหลอนเลยทีเดียว จำปาสักเป็นเมืองเล็กๆ บ่มีกิจกรรมมากมาย นักท่องเที่ยวที่เป็นฝรั่งก็หลาย แต่ว่าเขานิยมเดิน นิยมย่างชมเมืองกัน ร้านอาหารที่มีอยู่มากมาย ไว้คอยบริการคนที่มาเยี่ยมเยือน ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยว อาหารนั้นก็ถูกปากคนไทยเหลือเกิน จำปาสักเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำของหรือแม่น้ำโขง พาหนะยอดนิยมนอกจากรถแล้วก็ยังมีเรือที่ชาวบ้านใช้สัญจรข้ามไปข้ามมาหากัน ส่วนฝั่งตรงข้ามกับเมืองจำปาสักนั่นคือเมืองปทุมพร แขวงจำปาสัก ช่วงที่ข้อยเดินทางไป ข้อยได้ไปพบกับโรงหนังตะลุง หรือหนังบักตื้อ หรือหนังบักป๊อด บักแก้ว ตามภาษาท้องถิ่นที่เพิ่นเรียกขานกัน เฮือนพัก เกสต์เฮาส์ โรงแรมนะครับ มีอยู่มากมาย แล้วก็ร้านอาหารที่มันถูกปากคนไทย ราคายุติธรรมก็มีอยู่มากมายในจำปาสัก สำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็นคนไทยนะครับ เดินทางไปจำปาสักนั้น เรื่องที่พัก เรื่องอาหารท่านบ่ต้องกังวลนะครับ บ่ต้องจองล่วงหน้า แม่นข้อยไปก็บ่เคยจองนะครับ เนื่องจากว่าโรงแรมหรือที่พักนั้นมันหลายนะครับ เป็นเกสต์เฮาส์ เป็นบังกะโล มีอยู่ทั่วไป นี่ก็คือโรงแรมหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อก็แล้วกัน นี่คือด้านหลังโรงแรม โรงแรมเพิ่นชื่อว่าริเวอร่าจำปาสัก บ่อนนี้เพิ่นก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงหรือแคมของนั่นเอง โรงแรมอยู่นี่ผู้ประกอบการเป็นคนไทยนะครับ ด้านหน้าโรงแรมติดกับถนนสายหลักที่มาจากปากเซมุ่งสู่จำปาสัก ด้านหน้าโรงแรมเพิ่นก็มีสระว่ายน้ำนะครับ ปิดเทอมก็พาเด็กๆ ไปเล่นน้ำ ไปอาบน้ำ ไปลอยน้ำได้ เมื่อท่านชมมาถึงตรงนี้แล้ว มีความคิดเห็นจั่งใด คอมเมนต์มาบอกกันแน่ ขอขอบคุณทุกท่านที่บ่กดข้ามโฆษณา ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดี ฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆ สบายดี